สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทำไมไม่ยึดยุคอุงอิง เขย่าพอหอมปากหอมคอ เบนสมิธชื่อนี้ตอนนี้เหม็นยิ่งกว่าขี้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ไอ้ที่พลาดเอามือไปแตะแล้วก็ชี้แจงกันไป คนปล่อยก็กะให้ภาพเดียวมันเล่าเรื่องหมดนั่นแหละครับ คนเชื่อมีเยอะที่ไม่เชื่อก็มีไม่น้อย ที่รำคาญก็มหาศาลสุดแท้แต่ใจจะสั่งมาครับ ภาพเบนสมิธกับนายกอนุทินเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์สารัตน์รัตนาวดี ถ้าเหมาเอาว่านี่คือเครือข่ายสแกมเมอร์ก็คงจะเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สำคัญรอดหูรอดตาอเมริกามาได้อย่างไร รายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐปี 2567 มีชาวอเมริกันสูญเสียเงินอย่างน้อย 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3.3 แสนล้านบาทให้กับสแกมเมอร์ มีการคาดการณ์ว่าคนทั่วโลกตกเป็นเหยื่อของอาชญากรสูญเสียกว่า 1.9 ล้านล้านบาทต่อปี โดยที่ศูนย์ใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเมียนมาและกัมพูชา ถูกจับตามองจากสหรัฐและจีนเป็นพิเศษ ฉะนั้นถ้าให้ภาพเดียวเล่าเรื่องแล้วสรุปว่าคนในภาพคือระดับหัวกะทิของแก๊งสแกมเมอร์ นี่คือแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อเมริกาต้องมีข้อมูลอยู่ในมือแน่นอน และมันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่าภาพที่เบนสมิธถูกแอบถ่ายร่วมเฟรมกับทักษิณชินวัตรและธรรมนัสพรหมเผ่าแบบสดๆร้อนๆ ไม่ใช่ภาพเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เป็นภาพที่น่าเชื่อถือกว่าหากจะบอกว่าร่วมก๊วนสแกมเมอร์ พรรคเพื่อไทยจะเถียงหรือเปล่า ภาพเบนสมิธกับนายกอนุทินและคณะไม่ใช่ภาพแอบถ่ายแต่ถ่ายตรงๆและพร้อมให้เผยแพร่ ถอยไป10 ปีที่แล้วไม่มีใครรู้ถึงสถานะของเบนสมิธว่าทำอะไรเป็นนักธุรกิจประกอบกิจการอะไร แต่ปี2ปีนี้รู้กันเยอะพอควรว่า เบนสมิธคือฝรั่งเทามีส่วนพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับสแกมเมอร์ในเขมรเบนสมิธชายที่ต้องการได้สัญชาติไทยเชื้อสายผสมแอฟริกาใต้แคนาดากัมพูชา เข้าไปคลุกคลีตีโมงกับบุคคลระดับชั้นนำของประเทศไทยได้อย่างไร ใครเป็นคนปูทาง เห็นโฆษกพรรคเพื่อไทยศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญออกมาแถลงฉอดๆถึงแม้จะเป็นรูปเก่าตามที่ได้รับการชี้แจง แต่รูปที่ออกมาเห็นได้ชัดว่าอยู่ในหลายสถานที่หลายเวลาหลายกรรมหลายวาระ ซึ่งล่าสุดท่านอนุทินบอกว่าเจอกัน 5-6 ครั้ง แสดงว่าความสัมพันธ์คงไม่ใช่แค่การเจอกันผ่านๆในงานขอตั้งข้อสังเกตว่าความสัมพันธ์นี้ลึกซึ้งแค่ไหน ประเด็นที่ 2 ที่ผ่านมาสังคมและพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามเกี่ยวกับบุคคลในรูปหลายครั้งว่ามีความเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ และมีคำถามไปยังบุคคลในรัฐบาลโดยเฉพาะนายกหลายครั้งว่าทำไมก่อนหน้านี้นายกไม่เคยมีความโปร่งใสในการชี้แจงเรื่องเหล่านี้มาก่อนจนกระทั่งมีรูปออกมาในสื่อแล้วค่อยจึงมาชี้แจง ประเด็นที่ 3 เรื่องราวในรูปเหล่านี้เกี่ยวโยงกับความล่าช้าในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลหรือไม่และเกี่ยวกับการจัดการกับบุคคลในรัฐบาลที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ พร้อมยกตัวอย่างกรณีรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมออกมาพูดตอนรับตำแหน่งใหม่ๆว่า มีคนเสนอสินบน 40 ล้านจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับคำตอบว่าคนคนนั้นเป็นใคร จึงต้องตั้งข้อสังเกตว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ ประการแรกไปถามทักษิณหรือยังว่าภาพแอบถ่ายนั้นทักษิณมีความเกี่ยวพันกับเบนสมิธอย่างไร หรือว่าเจอกันโดยบังเอิญและทักษิณไม่รู้จัก เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง ทักษิณซึ่งอยู่ในคุกพูดผ่านทนายความส่วนตัววิญญัติชาติมนตรีถึงความสัมพันธ์กับเบนสมิธ ที่ผมได้พูดคุยกับคุณทักษิณก็ได้มีการรายงานหลายๆเรื่อง ประกอบกับมีเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองบางส่วนที่บางกรณีมาพาดพิงคุณทักษิณตามที่เห็นเป็นข่าว คุณทักษิณได้แจ้งเรียนตามตรงว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์หรือพนันออนไลน์ใดๆดังนั้น หรือพนันออนไลน์ใดๆดังนั้นคนที่แอบอ้างหรือกล่าวหาหรือจัดทำอินโฟกราฟิกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนั้น ได้มีการติดตามมอนิเตอร์ดูอยู่และจะพิจารณาดำเนินคดี กรณีของนายเบนสมิธเป็นเพียงความรู้จักแต่คุณทักษิณไม่เคยร่วมลงทุนอะไรด้วยและก็ขอให้ไปตรวจสอบดูเลยว่านายเบนสมิธได้มีการลงทุนทำอะไรในประเทศไทยหรือไม่ผมเชื่อว่าไม่มี ฉะนั้นถ้าไม่มีและเขาไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆ การที่ไปจับแพะชนแกะหรือพยายามโยงให้เป็นประเด็นหรือกระแสใดๆก็อยากให้หลายท่านได้ทบทวน ชัดนะครับทักษิณรู้จัก ไม่ทราบว่าสนิทสนมแค่ไหนแต่ที่แน่ๆไม่มีภาพถ่ายอย่างเปิดเผยระหว่างทักษิณกับเบนสมิธเลย มีแต่ภาพแอบถ่าย ผิดกับภาพถ่ายเบนสมิธกับนายกอนุทินและคณะ ทุกรูปเป็นการถ่ายอย่างเปิดเผยคนถูกถ่ายรูปยินดีให้ถ่ายไม่มีอะไรปิดบัง ฉะนั้นความปรารถนาที่ว่าภาพเดียวล้มรัฐบาลจึงยังไม่เกิด ประการถัดมาในรัฐบาลเศรษฐาหรือรัฐบาลแพทองธารทำไมไม่มีการยึดอายัดทรัพย์ของแก๊งสแกมเมอร์ และทำไมภาพถ่ายนี้ถูกปล่อยออกมาหลังรัฐบาลแถลงข่าวยึดและอายัดทรัพย์สินในคดีสำคัญ ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากร อาชญากรรมข้ามชาติขบวนการสแกมเมอร์ มูลค่าทรัพย์สินรวม 1,165 ล้านบาท ภาพไม่ได้หลุดออกมาโดยไม่มีเป้าหมายใดๆ การหวังผลทางการเมืองนั้นมีแน่นอน แต่ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือไม่ แก๊งสแกมเมอร์แทรกซึมอยู่ในวงการการเมืองไทยมากกว่าที่หลายคนคิด นักการเมืองไทยคนไหนคบหากับเบนสมิธ ใครไม่คบหาพฤติกรรมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสามารถพิสูจน์ได้ พรรคเพื่อไทยช่วยให้คำตอบที ทำไมช่วงรัฐบาลระบอบทักษิณถึงไม่มีการยึดอายัดทรัพย์แก๊งสแกมเมอร์อย่างที่เกิดขึ้นในรัฐบาลอนุทิน รัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามาทำงาน 2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ช่วยตอบที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty